โอ๊ยอะไรเนี่ย คุณพยาบาล อะไรเนี่ย คุณพยาบาลคุณพยาบาล
หมอซี คิดถึงจังเลย นี่มา
อย่านะคะ มันจะดูไม่ดีค่ะ
ทำไมอ่ะ ผมจะกอดภรรยาผมไม่ได้เหรอ
นี่มันในโรงพยาบาลนะคะ
แล้ว นี่คุณใส่แมสทำไมอ่ะเป็นไรหรือเปล่า
อ๋อพอดีฉันจะไปตรวจคนไข้อะค่ะ
ดีเลยอย่างนี้เนี่ยยิ่งต้องกอดให้กำลังใจเลยนะมาวันนี้
อย่าค่ะ
เอ้า ทำไมอะซี เราเป็นสามีภรรยากันแล้วอะทำไมต้องกลัวคนอื่นมองไม่ดีด้วยอะ คนไข้ครับมาทำอะไรตรงนี้อะ มาเดี๋ยวหมอช่วยนะ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณพยาบาล นี่มันหมายความว่ายังไง
ก็หมายความตามนั้นแหละค่ะฉันขอตัวนะคะ
เดี๋ยว อย่าบอกนะ ว่าคุณเป็นชู้กับสามีฉันอะ แล้วใครล่ะถ้าเธอรู้เธอก็บอกฉันสิ
ฉันไม่รู้ค่ะ คุณก็ตามหาความจริงเอาเองก็แล้วกันนะคะฉันขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิคะ คุณหมอตรวจแค่ภายนอกเหรอคะ
แล้วคนไข้อยากให้หมอตรวจตรงไหนต่อล่ะครับ
แล้วคุณหมออยากตรวจตรงไหนคะ
ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย วันนี้หมอไม่เซ็นให้กลับบ้านนะครับ หมออยากให้อยู่ในห้องพิเศษแบบนี้นานๆ
ฉันรู้แล้วนะ ว่าใครเป็นชู้ของสามีฉันอะ ฉันไม่คิดเลยว่าจะเป็นแบบนี้
จริงๆแล้ว หมอกันเขาไม่ทำแบบนี้แค่ครั้งเดียวหรอกนะคะ
หมายความว่ายังไง อย่าบอกนะว่าเด็กในท้องคนนี้คือ นี่เธอต้องการอะไรอะเธอเข้ามาปั่นหัวฉันเพื่อให้ฉันเลิกกับหมอกันแล้วเธอจะเอาหมอกันไปใช่ไหมอะ
ไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะคะ คือ ก่อนหน้านี้อะค่ะ ฉันเข้ามาเป็นพยาบาลฝึกหัดที่นี่ แล้วหมอกันเขาก็ดูแลฉันเป็นอย่างดี เขายังบอกอีกว่า เขายังไม่มีแฟนด้วยนะคะถ้าฉันรู้ว่า ฉันเป็นชู้ของสามีคุณหมอฉันก็คงไม่ทำแบบนี้หรอกค่ะ และฉันเชื่อว่า คนอื่นก็คงไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ฉันผิดเองสินะ ที่ตอนอยู่โรงพยาบาล ฉันไม่เคยแสดงตัวเป็นเจ้าของหมอกันเลย ฉันสับสนไปหมดแล้วอะฉันไม่รู้จะทำยังไงดี
ผู้หญิงทุกคนเนี่ยไม่สมควรจะโดนนอกใจ ทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกนะคะ ฉันจะช่วยคุณเองค่ะ
นี่ถ้าน้องเบลเรียนจบเนี่ย มาบรรจุเป็นแพทย์ที่โรงพยาบาลพี่หมอก็ได้นะ เดี๋ยวพี่หมอฝากให้
จริงเหรอคะพี่หมอ น่ารักที่สุดเลยค่ะ ขนาดนักศึกษาแพทย์เนี่ยยังไม่เว้นเลยเหรอคะคุณหมอ
นี่คุณไข่มุกใครอนุญาตให้คุณเข้ามาที่ห้องทำงานผม
แหมคุณหมอคะ พอมีผู้หญิงคนใหม่แล้วเนี่ยทำเป็นไม่สนิทกันแล้วนะคะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราสนิทสนมกันมากเลย
คุณพยาบาลครับช่วยให้เกียรติผมด้วยนะครับที่นี่ที่ทำงานนะครับ
แต่ฉันไม่ได้มาคุยกับคุณในฐานะหมอพยาบาลนี่ค่ะ ฉันมาคุยในฐานะ พ่อของลูก
งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ
น้องเบล น้องเบล นี่ไข่มุก อย่าลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวของผมให้มากนะเจียมตัวไว้ด้วยไม่งั้นเนี่ยผมจะสั่งย้ายคุณและจำไว้ด้วยนะว่าลูกในท้องไม่ใช่ลูกของผม ท่านผู้อำนวยการเรียกผมมาพบเนี่ยมีอะไรหรือเปล่าครับ
เชิญนั่งก่อนสิครับหมอกัน
ได้ครับ
ที่หมอกันยื่นเรื่องเพื่อขอเลื่อนตำแหน่ง ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
จริงเหรอครับ
คุณสามารถเซ็นรับตำแหน่งตรงนี้ได้เลยครับ
ได้นะครับ
แล้วจะไม่อ่านดูหน่อยเหรอครับ
ไม่เป็นไรครับผมพร้อมที่จะรับตำแหน่งแล้วครับ
ขออนุญาตนะคะ อันนี้เป็นหนังสือรับรองอีกหนึ่งฉบับที่หมอกันต้องเซ็นค่ะ
เรียบร้อยครับแค่นี้เนี่ยผมก็ได้เลื่อนตำแหน่งแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แต่ไม่ใช่ที่โรงพยาบาลนี้ แล้วก็ไม่ใช่ในตำแหน่งหมอด้วย
หมายความว่าไงอะครับ
คุณก็อ่านกระดาษที่คุณเซ็นดูสิคะ
ที่คุณเซ็นเนี่ยมันคือใบลาออกของโรงพยาบาล
ส่วนอันเนี้ย ใบหย่า ผู้อำนวยการคะ ฉันต้องการให้ไล่หมอกันออกจากโรงพยาบาลค่ะ
แต่หมอกิติพัฒน์เนี่ยเป็นสามีของหมอซีไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมถึง
เขามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพยาบาลท่านอื่นค่ะ
แถมยังมีทั้งกับคนไข้ญาติคนไข้แล้วก็นักศึกษาฝึกงานอีกหลายคนเลยนะคะ
มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในโรงพยาบาลด้วยเหรอ เอาละ ผมเข้าใจแล้ว เดี๋ยวเรื่องนี้ผมจะจัดการเอง
นี่มันอะไรกันวะเนี่ย พวกคุณจะทำแบบนี้กับผมไม่ได้นะครับ ผมเป็นหมอที่เก่งที่สุดในโรงพยาบาลนี้เลยนะ
แต่คุณเป็นผู้ชายที่แย่ที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมาเลยค่ะ
ไปได้แหละ ก่อนที่ผมจะเปลี่ยนใจยื่นฟ้องคุณทำให้คุณโดนถอนใบประกอบวิชาชีพ
โถ่เอ้ย